สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นการทำนายไพ่พื้นดวงโดยทั่วไปนะคะของชาวราศีกุมภ์ ผลการทำนายนะคะก็ประจำเดือนมีนาคม 2564 นี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดของไพ่กันในแต่ละตำแหน่งเลยนะคะ ไพ่คู่แรกตำแหน่งที่1นะคะ ได้ไพ่หลบฝนนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ขยายเนี่ยเป็นไพ่กันท่านะคะตำแหน่งนี้จะบอกถึงสภาพตัวตนของตัวเจ้าชะตาเองนะคะว่าช่วงนี้เป็นยังไงรู้สึกยังไงนะคะ เอาพื้นดวงก่อนนะคะ พื้นดวงเนี่ยเป็นไพ่คนกลางร่มนะคะ พื้นดวงของเจ้าชะตาจริงๆแล้วเนี่ย ในช่วงนี้นะคะที่ไพ่เห็นก็คือว่าเป็นคนที่มีความอดทนนะคะ รอจังหวะเวลาได้นะคะ ไม่บุ่มบาม ไม่ทำอะไรโดยไร้เหตุผลนะคะ แล้วก็ ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะได้เข้าไปดูแลคนอื่นด้วยนะ ดูแลห่วงใยแบบไม่ได้คิด อะไรตอบแทนนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดี แต่ว่าสภาวะแวดล้อมโดยทั่วไปเนี่ยอาจจะยังไม่ดีนัก หมายความว่าตัวเจ้าชะตามีความอดทนก็จริงนะคะ มันแค่ทำให้เราเนี่ยผ่านช่วงเวลาที่ยากๆไปได้ แต่สถานการณ์อื่นๆที่มากระทบเนี่ยก็เปรียบเหมือนฝนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็อดทนเก่งดีแล้วค่ะ เพราะว่าอาจจะมีอะไรเข้ามากระทบจิตใจหลายเรื่องแต่ไม่ได้หนักหนานะคะ ทีนี้ไพ่อีกใบหนึ่งที่เข้ามาขยายคือไพ่กันท่า ไพ่ใบนี้นะคะคือขยายไพ่ใบแรกนะคะ หมายถึงสิ่งที่แสดงออกที่คนภายนอกเห็นนะคะ เจ้าชะตาอาจจะดูเป็นคน เหมือนกับค่อนข้างหวงข้าวหวงของหน่อยนะคะ หวงข้าวหวงของในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงตัวของสิ่งของนะคะ แต่หมายถึงตัวบุคคล ถ้าเป็น คุณพ่อคุณแม่ก็หมายถึงว่าอาจจะหวงลูกหวงคนในปกครองของเรานะคะ มีความเป็นห่วงเป็นใยมากเป็นพิเศษจนบางทีเนี่ยทำให้คนนอกเขาอาจจะมองดูว่าเราแบบเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เจ้า ใช้คำว่าเหมือนชอบ เข้าไปจัดการเรื่องบางเรื่องนะคะ ไม่ใช่เรื่องบางเรื่องอะหลายๆเรื่องดูหลายๆเรื่องนะคะที่เรารู้สึกว่าเห็นแล้วขัดหูขัดตาไม่เคย ได้ดั่งใจก็จะหงุดหงิดแล้วก็จะพยายามเข้าไปจัดการนะคะก็เลยอาจจะดูเป็นภายนอกอะนะที่เห็นก็อาจจะเลยดูเป็นคนเยอะนิดนึงนะคะจู้จี้จุกจิกไปหน่อยนะคะแต่ว่าหลายๆอย่างที่เราทำเนี่ยก็เพื่อที่เราจะปกป้องคนของเราหรือสิ่งที่เรามีนะคะถ้าเกิดว่าเจ้าชะตาที่เกิดในเดือนนี้ เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะก็หมายถึงว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคนในปกครองเราเยอะนิดนึงนะคะหมายถึงอาจจะเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตลูกๆอะไรอย่างเงี้ย เข้าไปนิดหน่อยนะคะก็เลยขึ้นมาแบบนี้แต่โดยรวมยังโอเคอยู่นะคะ อีกนิดนึงถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้มี ไม่ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหมายถึงว่าบางทีเราอาจจะเข้าไป รับรู้ความรู้สึกนะคะหรือว่าเข้าไป จัดการกับปัญหาของคนอื่นมากเกินไปจนกลายมาเป็นภาระของตัวเรานะคะคือไปช่วยเขาก็จริงอะแต่ว่าภาระนั้นมันมาตกที่เราด้วยนะคะ นี่คือตำแหน่งคู่ที่1นะคะตำแหน่งคู่ที่2เราจะมาดูกันเรื่องของการงานนะคะ ไพ่การงานใบแรกนี่นะคะไพ่คุณหมอตรวจโรคนะคะ แล้วไพ่ขยายอีกใบหนึ่งก็เป็นไพ่รักสามเศร้านะคะรักสามเศร้าในที่นี้ มันมาขึ้นในตำแหน่งของการงานมันก็ไม่ได้หมายเรื่องไม่ได้หมายถึงเรื่องความรักนะคะตอนนี้เนี่ยหมายถึงว่าการงานของเจ้าชะตาในเดือนนี้นะคะอาจจะต้องเป็นงานที่ต้องรับฟังคนเยอะๆหน่อยนะคะแล้วก็อาจจะต้องเป็นพวกมือประสานสิบทิศนะคะเข้าไปไก่เกลี่ยเข้าไปจัดการหลายๆเรื่องเพราะงานที่คุณทำเนี่ย จะต้องได้รับความร่วมมือ จากหลายๆฝ่ายนะคะแล้วหลายๆฝ่ายที่เราเข้าไปขอความร่วมมือหรือว่าจะต้องทำงานร่วมกันเนี่ยอาจจะมีหลายคนที่เขาไม่ถูกกันเราอาจจะต้องเป็นตัวกลางนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะกับการเข้าไปดูแลเข้าไปเป็นตัวประสานนะคะ ช่วงนี้งานจะยัง เสียงจิ้งจกร้องนะช่วงนี้งานจะยัง ไม่เคยสถานะจะยังนิ่งๆนะคะยังไม่ได้มีอะไรก้าวหน้าโดดเด่นหรือบางครั้งเนี่ยหมายถึงว่าเราต้องทำเหมือนปิดทองหลังพระนะคะทำอะไรมากกว่าคนอื่นเป็นพิเศษแต่คนอื่นเขาอาจจะมองไม่เห็นนะคะคือเหมือนเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะคะงานเนี่ยถ้าไม่ได้เราก็ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นจงภูมิใจนะคะแต่ว่างานช่วงนี้ก็จะยังไม่โดดเด่นนักนะคะก็อย่างที่บอกค่ะว่าอาจจะเป็นการทำงานเบื้องหลังของความสำเร็จอีกทีนะคะแล้วก็เป็นตัวที่ขับเคลื่อนงานหลายๆอย่างให้เดินไปได้นะคะ ก็จะต้องรับฟังปัญหาเยอะนิดนึงเข้าไปแก้ปัญหาหลายๆอย่างนะคะแต่ว่างานมันยังไม่มี เหมือนกับตัวผลงานเนี่ยความสำเร็จของงานเนี่ย มันไม่ได้มาที่เราโดยตรงนะคะแต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนทำให้มันสำเร็จนะคะ ช่วงนี้ก็เหนื่อยนิดนึงนะคะอย่างที่บอกว่าอาจจะต้องเป็นคนที่รับฟังปัญหาเยอะๆแล้วก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีๆหน่อยนะ นะคะเพราะว่าปัญหามันจะมาจากหลายทิศทางอะค่ะแล้วเราก็จะต้องเป็นคน เหมือนกับเคลียร์ฝั่งนู้นเคลียร์ฝั่งนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นอีกคู่ถัดมานะคะจะไปอยู่ในเรื่องของตำแหน่งการเงินนะคะ ตำแหน่งการเงินนะคะก็ได้ไพ่ตะเกียงนะคะกับไพ่งอนนะคะการเงินยังโอเคอยู่นะคะ ยัง การเงินเนี่ยยังไม่ได้ มันหมายถึงการเงินที่นิ่งๆหน่อยนะคะไพ่ตะเกียงเนี่ยเป็นเหมือนกับถ้ายังมีงานทำอยู่มีอะไรอยู่เงินมันก็ยัง ไม่ได้แย่แต่ว่ามันไม่เพิ่มพูนขึ้นนะคะแล้วก็เจ้าชะตาเนี่ย ในช่วงนี้อาจจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งของที่ไม่เคยมีประโยชน์เท่าไหร่คือเหมือนซื้อมาตอบสนองความต้องการของตัวเองแต่ซื้อมาแล้วก็ไม่เคยได้ใช้ประโยชน์เต็มที่นักนะคะการเงินยังไม่มีอะไรน่ากังวลนะแต่ก็ไม่ได้ก้าวหน้าถ้าใครรักษาสถานะการเงินได้ก็พยายามประคับประคองให้อยู่ในระดับนี้ต่อไปนะคะเพราะว่าไพ่การเงินก็ยังไม่โดดเด่นนะคะรวมถึงให้ระมัดระวังเรื่องการมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะจากคู่ครองถ้าใคร ทำงานทำธุรกิจร่วมกับคู่ครองหรือหุ้นส่วนอย่างเงี้ยช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการผิดใจกันแล้วมันก็จะลามไปถึงเรื่องส่วนตัวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ มีหุ้นส่วนก็ต้องระวังให้ดีๆนะคะก็จะมีปัญหากันจากเรื่อง ไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็ไม่เคยยอมนะคะ ถ้าใครจะซื้อของอะไรช่วงนี้ถ้าไม่จำเป็นก็ให้ดูดีๆก่อนนะคะเพราะว่ามีแนวโน้มว่าของที่ซื้อมานั้นมันจะ ไม่ได้ประโยชน์อย่างที่คิดไว้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราจำเป็นจะต้องจ่ายซื้อของหลายตัวอย่างเงี้ย เราอาจจะไปเลือกสเปคที่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีๆคิดให้ดีๆก่อนจะตัดสินใจนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตำแหน่งถัดมาก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะ เรื่องสุขภาพอันนี้ก็ถ้าตำแหน่งของตัวร่างกายจริงๆนิดหน่อยนะคะก็คือหมายถึงว่า ภายนอกดูดีนะคะแต่มีความล้าความเหนื่อย ช่วงนี้สุขภาพร่างกายก็ดูดีนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าอาจจะเหนื่อยล้าแล้วก็เหมือนกับ ตากตำทำงานหรือว่าแบกอะไรไว้เยอะในช่วงที่ผ่านมานะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ยังฝืนต่อไปเรื่อยๆเวลาลงแล้วลงทรุดเลยนะคะก็จะต้องระมัดระวังหน่อยแล้วก็ที่เห็นอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของความเครียดนะคะที่สะสมมาสักระยะหนึ่งทิฏฐิความ กังวลใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่ ร่างกายไม่ค่อยมีปัญหานะคะจะมีปัญหาก็เรื่องของความเครียดนะคะทำอะไรหลายอย่างไม่ได้ดั่งใจอ๋ออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของข้อเข่านะคะถ้าคนที่มีน้ำหนักเยอะอายุเยอะนะคะก็ให้ระวังเรื่องของการปวดข้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ดูร้ายแรงไหมไม่ร้ายแรงนะคะ สุขภาพที่ผ่านมา อาจจะใช้ร่างกายหนักไปหน่อยนะคะ ก็ต้องพักผ่อนให้เยอะๆ เพราะว่าเท่าที่ดูยังแข็งแรงอยู่ แต่เริ่มล้าละนะคะ เริ่มจะไม่ค่อยไหวอะนะคะ ตำแหน่งสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของสัมพันธภาพ ไม่ได้เป็นไพ่ความรักนะคะ เพราะฉะนั้นจะดู เรื่องของ เขาเรียกว่ามิตรภาพโดยทั่วๆไปนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ คนที่เคยรู้จักอาจจะมีการกลับมาพบเจอกันนะคะ หรือได้มาพบปะสังสรรค์กัน มิตรภาพดีนะคะ รวมถึงอาจจะมาร่วมทำอะไรด้วยกันก็ได้นะคะ ให้มันออกดอกออกผลขึ้นมา แต่ยังเป็นการออกดอกออกผลแบบที่ เล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าช่วงนี้ใครจะหุ้นส่วนทำอะไรกับใครก็ ต้องดูดีๆ ถ้าเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ลงทุนอะไรใหญ่ๆช่วงนี้ไม่ดีนะคะ เพราะไพ่การเงินเองเนี่ยนะคะ มันก็มีปัญหานะคะ แต่ถ้าแค่กลับมาร่วมทำอะไรกันนิดๆหน่อยๆ แบบ เล็กๆน้อยๆแล้วมีผลพลอยได้ อย่างเงี้ยพอได้นะคะ เพราะว่าไพ่ตัวตำแหน่งสัมพันธภาพเนี่ยยังดีอยู่ แต่เผอิญเราขึ้นไปดูไพ่การเงินข้างบนเนี่ยนะคะ มันหมายถึงการร่วมทุนที่มีปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าใครจะลงทุนทำธุรกิจ ร่วมหุ้นส่วนทำอะไรกับใครในช่วงนี้นะคะ ถ้าหวังแค่รายได้แบบเล็กน้อย ผลตอบแทนเพิ่มมาอีกนิดหน่อย อันนี้เป็นไปได้ แต่ถ้าเยอะๆไม่ดีนะคะ เพราะไพ่การเงินยังไม่เด่น เดี๋ยวมาดูสรุปรวมทั่วๆไปนะคะ ก็คือตัวเจ้าชะตาเนี่ยตำแหน่งของ ตัวเราเองนะคะ ก็ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการออกหน้านิดนึงนะคะ การออกหน้าการรับหน้าแทนคนอื่น แล้วบางครั้งมันจะกลายมาเป็นภาระของเรานะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง แล้วก็ต้องลดความมีทิฐินะคะ การที่จับจ้องอะไรมากเกินไปก็ให้ลดน้อยลงนะคะ เพราะตัวเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่เวลาทำอะไรแล้วบางครั้งหวังผลเลิศนะคะ พอมันไม่ได้อย่างใจก็จะหงุดหงิดนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าเราเต็มที่นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังอะค่ะ อย่างที่บอกว่าบางทีเราไปตั้งใจทำอะไรมากเกินไปแล้วเนี่ยมันกลายไปว่า เอาภาระนั้นมาใส่ตัวเองนะคะ เรื่องการงานต้องช่วงนี้ต้องใจเย็นๆ อลุ่มอล่วยนะคะ ต้องรับฟังปัญหาและบางครั้งเนี่ยต้องเข้าไปเป็นมือประสานในหลายๆเรื่องด้วยนะคะ งานยังไม่เด่นนะคะ ยัง ใครมีงานอะไรทำอยู่พยายามรักษาสถานะนั้น ให้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าไพ่การงานอย่างที่บอกไม่เด่นนะคะ แต่ว่า มันก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะ ในขณะเดียวกันก็เหมือนเป็นคนปิดทองหลังพระนะ ยังต้องทำอะไรที่คนอื่นเขามองไม่เห็นอยู่นะคะ แต่ก็สำเร็จด้วยตัวเรานะคะ ไพ่การเงินนะคะ ก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่การเงินที่ เกี่ยวกับหุ้นส่วนคู่ครองนะคะ ระมัดระวังหน่อย อาจจะมีปัญหาเขาเรียกว่ามีปัญหาขัดแย้งกันเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็ตอนนี้จับจ่ายใช้สอยอะไรก็ต้องพิจารณาดีๆ มีโอกาสจะซื้อมาแล้วมันไม่คุ้มค่านะคะ อาจจะเหมือนซื้อของแพงมาแต่ใช้แล้วมันได้ประโยชน์น้อยอะนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ ก็ที่ผ่านมาอาจจะใช้ร่างกายเยอะไปนิดนึงนะคะ มันก็อยู่ในจุดที่เริ่มล้าแล้ว ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะเวลาเป็นนี่ก็จะทรุดเลยนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือสภาพจิตใจต้องลดทิฐิมานะของตัวเองลงนะคะ โดยภาพรวมทั่วๆไปก็จะประมาณนี้นะคะ จะร่วมหุ้นร่วมทุนทำอะไรกับใครช่วงนี้ต้องพิจารณาดีๆนะคะ ถ้า ทำเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ทำใหญ่ๆไม่ควรนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ